สวัสดีครับ กราบขอพรบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโรแห่งวัดบ้านแคนะครับ แล้วก็สวัสดีสมาชิกเพื่อนๆผู้นิยมเก็บสะสมพระเครื่องหลวงพ่อกวยชุตินทโรแห่งวัดบ้านแคนะครับ โดยเฉพาะพระย้อนยุคนะครับผมนะฮะต้าอุทัยนะครับคนหนึ่งนะครับที่เก็บพระย้อนยุค วันนี้ผมจะมานำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะครับที่นิยมนะตอนนี้นะฮะ ก็คือเหรียญโล่หลังหนุมานเนื้ออัลปาก้านะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผม จะมาให้ดูรีวิวให้ดูกล่องดูอะไรเงี้ยต่างๆนะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้หรือยังไม่มีนะฮะ ก็สามารถดูแล้วก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเอาไป ประกอบอาชีพประกอบอะไรประยุกต์ใช้ในการหา พระเครื่องหลวงพ่อกวยนะครับแบบไหนแท้แบบไหนไม่แท้อาจจะ ตัดสินใจในการเช่าหาบูชาได้นะครับผมเผื่อไปเจอตามตลาด ตามแผงพระทั่วไปนะครับเผื่อเจอราคาหลุดๆนะครับผมไปชมกันครับผมภูมิใจนำเสนอครับผมไปครับผม ครับผม นี่ก็คืออ่า เหรียญหนุมานนะครับเนื้ออัลปาก้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รุ่นบูชาครูนะครับจะเห็นด้านหน้ากล่องนะครับจะเขียนว่า รุ่นบูชาครูนะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับ วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ รุ่นบูชาครูนี้นะครับเป็นที่นิยมมากนะครับในปัจจุบันนะครับ เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ราคา ขึ้นมาหลักพันแล้วนะฮะ สวยๆนี่ สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับ สามพัน นะครับผม แล้วแต่ การตกลงกันนะฮะราคาพระเครื่องไม่มีราคากลางนะครับราคาขึ้นลงตลอดนะครับ แต่พระหลวงพ่อกวยนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีลงนะฮะมีแต่ขึ้นและทรงแล้วก็ขึ้น ทุกๆปีนะครับอันนี้ผมกล่องนะครับผมจะแกะเหรียญให้ดูหนึ่งเหรียญ ด้านหน้านะครับผมจะเป็นเห็นว่าจะเป็นอา รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนั่งเต็มองค์นะครับผม ซ้ายขวากำกับด้วยยันกันปืนนะครับหรือยันนะเสือนะครับ ยันตัวนี้ คุ้มครองก็ป้องกันนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับผมด้านหน้าจะเขียนว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามนะครับผม มือจะสั่นนิดนึงนะฮะต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าอย่างว่าในกล้องโทรศัพท์นะซูมไม่ค่อยได้ก็เลยต้องใช้มือถือนะครับ เล็บจะดำนิดนึงนะฮะเพิ่งไปปลูกพริกปลูกมะเขือมานะขออภัยด้วยนะครับผม อย่ามองที่เล็บนะฮะให้มองที่พระนะครับผม ด้านหลังนะครับท่านจะเห็นว่านะครับลงจากห่วงลงมานะครับเป็น หนุมานเต็มองค์นะครับ เชิญธงลบนะครับ ถือพระขัน ด้านล่างสุดก็ จะเป็นเลขพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนั่นเองนะครับผม นี่นะฮะ ให้ชมกันก่อนนะครับผม ส่วนตำหนินั้น ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวนะลองดูนะครับผม เดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งให้ดูดีกว่านะครับสำหรับ ตำหนิของเหรียญนี้นะครับ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับสมาชิกพี่ๆน้องๆ หรือคนที่รู้มากกว่าผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเอาไว้สำหรับคนที่ยังไม่รู้เอาไว้ดูเป็น เป็นครูนะครับผมเป็นความรู้เล็กน้อยได้ในการตัดสินใจเช่าหาบูชานะครับสำหรับศิษย์ใหม่ๆเนาะ สำหรับผู้ที่รู้แล้วก็ ติชมแนะนำได้นะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม นี่นะกล้องผมจะซูม ไม่ค่อยไม่ค่อยชัดนะโฟกัสไม่ค่อยชัดนะครับเนื่องจากผมใช้กล้องโทรศัพท์เครื่องเดียวนะฮะ กล้องแพงๆยังไม่มีเงินซื้อนะครับตอนนี้ <laughs> ก็ต้องใช้กล้องแบบนี้ไปก่อนเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นความรู้ได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ตำหนิต่างๆนะครับก็มีอยู่ สองสาม จุดเท่านั้นเองนะครับที่เป็นการตัดสินใจนะครับจุดจ่ายตังค์นะครับผม งานเก๊ก็มีออกมานะครับแต่ทำยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับว่ารุ่นนี้ เล่นหาง่ายสุดแล้วนะครับสำหรับผมนะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นภาพนิ่งให้ดูนะครับในการซูมนะครับผม ครับผมเดี๋ยวที่จุดแรกนะครับก็คือ เห็นไหมฮะไม่เห็น อ่านี่นะครับผม ที่หูห่วงนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีอยู่เส้นแสกอยู่สามขีดนะครับตรงนี้ จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับที่ผมจะลง นี่ดูฝั่งนี้นะหูห่วงด้านขวานะครับด้านขวามือนะครับ เห็นไหมฮะตรงหูห่วงนี้จะมีเส้นอยู่สามเส้นฮะ ตรงนี้ต้องมีทุกเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญแท้นะครับต้องมีทุกเหรียญนะครับแล้วก็ลงมา ยันกันปืนนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ มีเส้นแตกอยู่นะครับตรงหัวเข่าหลวงพ่อ เห็นไหมครับนี่นะฮะหนึ่งเส้น เราทะลุมาข้างใต้นี่อีกนะครับผม ต้องพลิกเหรียญดูนะ ใจเย็นๆนะครับผม นี่ฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่นะฮะ จะทะลุลงมาถึงข้างล่างเลยนะครับนี่นะฮะเห็นไหมวับแต่ถ้าเราส่องข้างนอกเราจะเห็นชัดกว่านี้นะครับผมอันนี้คือสองจุดนะครับ ก็ตรงบ่านี่ก็จะมีตรงนี้นะครับนี่นะฮะเนี่ยนี่นะฮะ ทางเหแสงตรงนี้จะเห็นอยู่นะครับผม แต่จะไม่ จะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับต้องมาส่องเหรียญจริงข้างนอกจะชัดมากนะครับ บางบางบางเหรียญจะสั้นบางเหรียญจะยาวนะครับอยู่ที่การปั๊มนะฮะ แต่ด้านหลังนะครับจะมาดูนะครับนี่นะฮะ นี่หนุมานพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้ดูพื้นเหรียญนะครับ นี่ฮะตำหนิอีกจุดหนึ่งตรงสำหรับเหรียญหนุมานนะเห็นไหมฮะ รอยวงเดือนตรงนี้นะครับรอยรอยเครื่องนะฮะ ที่เจียนะครับบล็อกแล้วก็เกิดการไม่เรียบนะครับ ตรงนี้เลยฮะก็คือจุดสำคัญนะครับจุดจ่ายตังค์อีกจุดหนึ่ง สำหรับเหรียญหนุมานนะครับต้องมีนะครับจุดนี้นะเห็นไหมครับผม ด้านล่างนะครับนี่ฮะใต้ห่วงลงมานี่ครับจะมีขีดยาวนะครับจากซ้ายมาขวา นี่นะครับผม ด้านหลังนี้ดูจุดนี้นะครับเป็นหลักนะครับผม ส่วนขอบตัดนั้นก็ต้องมาเทียบอีกทีนึง ผมจะลงเป็นภาพนิ่งให้ดูท้ายคลิปนะครับตำหนินะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับ ตรงหูครับหูด้านขวานี่นะจะมีเส้นอยู่สามเส้นนะครับ ต้องมีนะครับพระแท้ต้องมีนะฮะ แล้วก็เส้นหนวดแมวนะครับ นี่นะเส้นแตกตรงเข่าหลวงพ่อนะครับด้านขวาเนี่ย ใกล้ๆยันกันปืนครับบางเหรียญก็ชัดบางเหรียญก็ไม่ชัดนะครับตรงนี้นะครับแต่ต้องมีนะ ครับผมเดี๋ยวผมจะลงกล้อง อ่าผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งแปะไว้ด้านท้ายคลิปให้ดูอีกทีนะครับผม นี่ฮะผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะ ยันกันปืนนะครับซ้ายขวาชัดเจนนะครับปีหกหนึ่ง หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดบ้านแคครับผม ครับก็คือตามนี้นะฮะ โดยรวมแล้ว เหรียญสวยงามนะครับผม ตอนนี้ผ่านเวลามากี่ปีแล้วสี่ปี น้ำทองออกนะครับเนี่ยฮะน้ำทองมาแล้วนะครับสวยๆยิ่งน้ำทองเยอะนะครับการเช่าบูชาราคาก็จะแพงขึ้นนะครับ ขอบอกนะครับตอนนี้เก็บได้เก็บนะฮะ บอกกันก่อนเลยนะครับราคาขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากวัดสามร้อยเช่ามาตอนนั้นเจ็ดแปดร้อยนะครับเมื่อปีหกหนึ่งปลายๆนะครับปีนี้หกห้า สองพัน สองพันนิดๆ สองพันกว่าแล้วนะครับ ใครมีเยอะๆก็ยินดีด้วยนะครับอย่างที่บอกนะเก็บพระหลวงพ่อไว้นะครับ มีแต่เพิ่มพูนทวีนะครับดีกว่าฝากเงินไว้ในแบงค์นะฮะ เหมือนมีมีอ่าเหมือนมีทรัพย์สมบัติไว้ให้ลูกให้หลานนะครับเก็บพระแท้นะครับไม่เป็นภาระลูกหลานอย่างเซียนมิพี่ก็ได้พูดไว้นะครับเรื่องจริงนะ ครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งลงให้ท้ายคลิปนะครับรอติดตามกันนะครับ